เผยโฉมครั้งแรกกับ New Isuzu D-Max UnlockYourPotential จะมีอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้แคนจะมาสรุปให้ครบจบในคลิปเดียวครับ สวัสดีครับ ผมแคนอติรุธนะครับ เดี๋ยววันนี้แคนจะพาทุกคนไปพบกับการเปิดตัวรถปิกอัพที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทยกับ New Isuzu D-Max ครับ ในครั้งนี้ครับ เปิดตัวมาภายใต้คอนเซปต์ UnlockYourPotential เหนือลิมิตพิชิตโลก ตอนนี้ใครที่กำลังเล็งรุ่นไหนอยู่นะครับ เดี๋ยวแคนจะมาสรุปนะครับ ทุกจุดเปลี่ยน ทุกฟีเจอร์ รวมถึงราคาครบจบในคลิปนี้ แต่ว่าก่อนอื่นฮะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูบรรยากาศวันเปิดตัวกันก่อนครับ ภายในงานเปิดตัว New Isuzu D-Max ครั้งนี้ครับ เราได้เห็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ของ Isuzu D-Max ทั้งภายนอกที่ดีไซน์มาภายใต้คอนเซปต์ Strong Sporty and Futuristic ส่วนภายในจะเน้นความหรูหราด้วยเส้นสายรายละเอียดต่างๆ รวมถึงเทคโนโลยีสุดล้ำที่ช่วยเรื่องความสะดวกสบาย ความปลอดภัย และสมรรถนะการขับขี่อย่างจัดเต็ม เรียกได้ว่าเปลี่ยนใหม่ทั้ง line-up กันเลยทีเดียวครับ เอาละครับ มาถึงไฮไลท์ของรถแต่ละรุ่นในงานนี้นะครับ จะขอเริ่มต้นด้วยพระเอกของเรากันก่อนกับ New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ รุ่นท็อปขับเคลื่อนสี่ล้อสีส้มใหม่คันนี้ ที่ครั้งนี้มาพร้อมคอนเซปต์ Armor D-Max หรือการใส่ชุดเกราะให้ D-Max ก็เรียกได้ว่าเท่ขึ้น แกร่งขึ้น โดดเด่นขึ้นนะครับ แต่ว่ายังคงความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวไว้อย่างลงตัว เริ่มจากดีไซน์ด้านหน้าใหม่ทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นบนฝากระโปรงที่ดูบึกบึน กระจังหน้าที่ดูมีมิติยิ่งขึ้น กันชนหน้าที่ดูแข็งแกร่ง รวมไปถึงไฟหน้าดีไซน์ใหม่ที่รับประกันได้เลยว่า เห็นมาแต่ไกลก็รู้เลยว่านี่แหละเอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้ครับเท่านั้นยังไม่พอครับ ขอเพิ่มความหล่อด้วยกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ พร้อมไฟตัดหมอก แอล อี ดี และโดยเฉพาะตรงนี้ครับ Air Curtain ที่ทาง ISUZU บอกว่าออกแบบตามหลัก Aerodynamic ช่วยลดแรงต้านอากาศเหมือนกับรถสปอร์ต แถมยังช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้ดีขึ้นด้วยครับ มาที่ด้านข้างครับ จะเห็นว่ามีการตกแต่งด้วย Isuzu V-Cross Package สีเทาดำตามจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ซุ้มล้อ กระจกมองข้าง ราวหลังคา และกระบะหลัง และนี่ก็ใหม่ครับ ล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วแบบ Rugged and Wild สีดำสะท้อนตัวตนของ V-Cross ให้ดูเท่ ดูดุมากขึ้นไปอีก มาที่ด้านท้ายก็ดีไซน์ใหม่หมดเหมือนกันครับ ตั้งแต่ฝากระบะท้ายที่มีการเพิ่มเส้นสายที่ทำให้ดูบึกบึนยิ่งขึ้น ไฟท้ายก็มีการเปลี่ยนใหม่ ซึ่ง Isuzu เรียกไฟนี้ว่า Triple Armor แอล อี ดี ดูล้ำมากๆครับ จากภายนอกที่ดูแกร่งดูเท่นะครับ แต่ว่าพอเข้ามาที่ห้องโดยสารภายใน จะให้ฟีลลิ่งเหมือนกับเรานั้นอยู่ในรถสปอร์ตหรูๆคันหนึ่งเลยแหละครับ เพราะ Isuzu ออกแบบภายใต้คอนเซปต์ High Class and Sophisticated ครับ เน้นความหรูหรากว้างขวาง มีมิติ ด้วยสี two-tone ใช้วัสดุหนังสีน้ำตาลตัดสลับสีดำ ทั้งคอนโซล เบาะหนังและจุด soft touch ต่างๆ และที่พิเศษเลยก็คือการออกแบบลวดลายพิเศษที่ Isuzu เรียกว่า มิอุระดีไซน์ตามจุดต่างๆของห้องโดยสาร เช่น แผงคอนโซลหน้า แผงประตูข้าง และลายเบาะทำให้ห้องโดยสารนั้นดูมีลูกเล่น และมีมิติมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ มาในส่วนของฟีเจอร์ต่างๆกันบ้างนะครับ หน้าปัดดิจิตอล Integrated เอ็ม ไอ ดี ขนาด เจ็ด นิ้ว ที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ ให้แสดงผลหน้าจอได้ดีและเยอะยิ่งขึ้นครับ เช่นข้อมูลในการขับขี่ หรือองศาของรถตอนที่เรากำลังลุยอุปสรรคต่างๆอยู่ และยังสามารถเลือกดีไซน์หน้าจอได้ สอง แบบ นอกจากนี้ยัง sync การแสดงผลกับหน้าจอ Infotainment Display ขนาด เก้า นิ้ว ที่คอนโซลกลาง และในรอบนี้ครับ รับรองว่าถูกใจสาวก Android อย่างแน่นอน เพราะสามารถเชื่อมต่อกับระบบ Android Auto แบบไร้สายเหมือนกับที่ Apple CarPlay ทำได้ครับ จะรับสายดูแผนที่ก็ทำได้แบบสะดวกและง่ายแค่ปลายนิ้ว และในครั้งนี้ครับ ได้มีช่องเสียบชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี ซึ่งมีในทุกรุ่น ทั้งที่นั่งด้านหน้าและด้านหลังชาร์จได้รวดเร็วอีกด้วยครับ New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ มาพร้อมกับขุมพลัง สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจแรงแบบเหลือๆครับ มาพร้อมกับสวิตช์เปลี่ยนระบบการขับเคลื่อน Terrain Command ระบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้า e-Diff Lock และใหม่ Rough Terrain Mode ครับ ที่เพิ่มเข้ามาใน V-Cross รุ่นนี้ด้วย โดยเจ้าระบบ Rough Terrain Mode จะช่วยควบคุมการกระจายกำลังในทุกช่วงความเร็วของรถครับ ให้สัมพันธ์กับสภาพถนน ถ้าเกิดอธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆนะก็คือ มันจะช่วยให้คุณขับขี่บนทางโหดๆได้ง่ายยิ่งขึ้น ก็เรียกได้ว่าครั้งนี้ Isuzu จัดสุดจัดเต็มแบบครบเครื่องเรื่อง โฟร์ บาย โฟร์ จริงๆนะครับ แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ Isuzu ยังเพิ่มระบบแสดงองศามุมปีนไต่ มุมลาดเอียง และทิศทางการเลี้ยวของล้อมาให้ด้วยครับ โดยสามารถแสดงผลทั้งบนหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี และหน้าจอ Infotainment Display คราวนี้ฮะ ไม่ว่าจะเจอเส้นทางที่โหด และลุยแค่ไหน ก็สามารถปลดล็อกความมั่นใจได้เต็มที่ครับ มาที่รุ่นต่อมานะครับ ที่แคนให้คำนิยามว่าเป็นตัวแทนของปิกอัพที่มีความพรีเมียม สะดวกสบายเหนือระดับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีในการขับขี่สุดล้ำนะครับ ใช่แล้วครับ แคนกำลังหมายถึงปิกอัพยกสูงรุ่นยอดนิยมอันดับหนึ่ง New Isuzu D-Max Hi-Lander ครับ การมาในครั้งนี้ได้รับการปรับโฉมอย่างมากมายเช่นกันนะครับ แต่ว่าจุดที่ต่างจาก V-Cross นั่นก็คือสีของกระจังหน้า ซึ่ง Hi-Lander จะเป็นแบบ Two-Tone สี Silky Silver กับ Dark Grey ที่ช่วยเพิ่มความเรียบหรูดูเท่ให้ Hi-Lander รุ่นนี้อย่างมากครับ ในส่วนของล้ออลลอยจะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วเหมือน V-Cross แต่ของ Hi-Lander จะเป็นแบบ Two-Tone ดีไซน์แบบ Turbine Spiral ที่สะท้อนความ Urban Premium Pickup อย่างเหนือระดับ สำหรับภายในนั้นทาง ISUZU ได้ดีไซน์ให้ห้องโดยสารของ New Isuzu D-Max Hi-Lander ดูหรูหรา บ่งบอกถึงไลฟ์สไตล์และรสนิยมของคนเมืองมากยิ่งขึ้นครับ ภายใต้คอนเซปต์ High Class and Sophisticated เช่นเดียวกัน แต่จะเน้นห้องโดยสารที่ดูเรียบหรูด้วยโทนสีดำ รวมถึงการตกแต่งโดยใช้แนวคิดมิอุระดีไซน์ตามจุดต่างๆของห้องโดยสาร และในรุ่นนี้ก็ยังได้หน้าจอ Integrated เอ็ม ไอ ดี ขนาด เจ็ด นิ้ว และหน้าจอ Infotainment Display เหมือนกับ V-Cross อีกด้วยครับ นอกจากรถจะหรูแล้วนะครับ เรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยก็มาแบบจัดเต็ม ทุกคนมาดูตรงนี้นะครับ นี่คือกล้อง ทรี ดี Imaging Stereo Camera ของระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ เอ ดี เอ เอส ที่ได้รับการอัปเกรดเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุด ด้วยการพัฒนาองศาการตรวจจับให้กว้างแม่นยำมากขึ้นกว่าเดิม เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ เอ ดี เอ เอส ที่มีมากถึง สิบสาม ระบบให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ และ ISUZU ยังได้เพิ่มระบบช่วยเตือนและเบรกอัตโนมัติขณะถอยหรือ อาร์ ซี ที เอ แอนด์ บี เข้ามาด้วย และแน่นอนครับว่า New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ก็มีเจ้าระบบตัวนี้อยู่ด้วยเหมือนกัน New Isuzu D-Max Hi-Lander มาพร้อมกับขุมพลัง สอง ทางเลือกตามความต้องการครับ นั่นก็คือ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power Gen ทู หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า พร้อมใส่ Paddle Shift ประสบการณ์ใหม่ที่สามารถเปลี่ยนเกียร์ด้วยปลายนิ้ว เปลี่ยนเกียร์รวดเร็ว ขับสนุกมากขึ้นครับ สำหรับคนที่ชอบความสปอร์ตนะครับ ต้อง สอง รุ่นนี้ครับ กับ New Isuzu D-Max Cab โฟร์ และ New Isuzu D-Max Space Cab ครับ ที่ปรับโฉมให้แตกต่างจากรุ่นยกสูง อัปเกรดความหล่อ ด้วยกระจังหน้าที่ดูเท่ขึ้น กันชนหน้าที่มีการออกแบบแบบ Racing รวมถึง Air Curtain ที่ช่วยเพิ่มความเท่สไตล์สปอร์ต ส่วนล้อของ สอง รุ่นนี้จะเป็นขนาด สิบหก นิ้วลายใหม่ครับ Cab โฟร์ จะเป็นล้อแบบ Two Tone ส่วนใน Space Cab จะเป็นสี Silver ที่เข้ากับตัวรถ เพิ่มความเท่ได้เป็นอย่างดี สำหรับภายในของ Cab โฟร์ และ Space Cab ก็ออกแบบด้วยแนวคิด Miura Design เช่นเดียวกัน ส่วนหน้าจอ Infotainment Display ก็ได้รับการเพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้นเป็น แปด นิ้วทั้ง สอง รุ่น รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเช่นเดียวกันครับสำหรับรุ่น Cab โฟร์ ครับก็ยังได้หน้าจอ Integrated เอ็ม ไอ ดี ขนาด เจ็ด นิ้วแบบดิจิตอลที่คุณสามารถปรับได้ สอง สไตล์นะครับ New Isuzu D-Max Cab โฟร์ และ Space Cab มาพร้อมกับขุมพลัง สอง ทางเลือกที่คุณสามารถเลือกได้ทั้ง สามจุดศูนย์ หรือ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power Gen ทู ครับ มาถึงสายใช้งานบรรทุกกันบ้างนะครับ กับ New Isuzu D-Max Spark ครับ ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นรถในการใช้งานแต่ว่าด้านหน้า ISUZU ก็ปรับให้มีความหล่อขึ้นไม่แพ้รุ่นอื่นๆนะครับ ห้องโดยสารสะดวกสบายมากขึ้น ระบบความบันเทิงครับ ISUZU ได้อัปเกรดเป็นหน้าจอ Infotainment Display ขนาด แปด นิ้ว นอกจากนั้นก็ยังสามารถต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับใครที่ต้องใช้บรรทุกของในที่โหดๆนะครับ ทาง ISUZU ได้เพิ่มระบบ Rough Terrain Mode ในรุ่น Spark โฟร์ บาย โฟร์ นะครับ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานได้ดียิ่งขึ้นครับ เอาละครับ มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วครับ กับการเปิดราคา New Isuzu D-Max แต่ละรุ่นครับ และนี่ก็คือสรุปรวมทั้งหมดนะครับของ New Isuzu D-Max UnlockYourPotential เหนือลิมิตพิชิตโลก ยนตรกรรมปิกอัพที่จะพาคุณไปปลดล็อกสู่ศักยภาพใหม่ๆนะครับ เชื่อว่าฟังแคนมาถึงตอนนี้หลายคนอยากจะทดลองขับแล้วใช่ไหมล่ะครับ จะบอกว่าทาง ISUZU ครับพร้อมให้คุณทดลองขับและเป็นเจ้าของได้ วันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้เป็นต้นไปที่โชว์รูม ISUZU ทั่วประเทศนะครับ หรือว่าสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีซูซุ ขีด ทิส ดอท คอม เดี๋ยวแคนแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ และนี่นะฮะ ครบจบในคลิปเดียว ขอบคุณมาก ๆ นะครับ สวัสดีครับ